ซีซ่าบอกว่า รถไม่ต้องสวยนะพี่ แต่ขอแบบแรงๆ จัดไป <laughs> เจอแล้วครับ รถแรงๆ เร็วๆ มี2คัน เฮ้ย คันสีน้ำตาลดีกว่าครับ ป้าลงมานี่ คุณยายลงมานี่ คุณยายคือผู้โชคดีที่ถูกเลือก ถอยซีเจ เราจะเอาคันนี้แหละครับ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ คันนี้แหละ แรงที่สุดแล้ว ในตำบลนี้ <laughs> ซีซ่า กูมาแล้ว มันหายหัวไปไหนวะ เฮ้ย ใจฉันรอนานแค่ไหนเนี่ย นายไปอยู่ไหนมา ขอโทษทีครับพี่ ผมไม่รู้ว่าการแข่งจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ นายโผล่มานี่ก่อนคนอื่นจะมาเนี่ยนะ เมื่อไหร่ที่น้ำมันไหลอยู่ในเส้นเลือด และรู้สึกว่ามันกำลังลุกไหม้ เมื่อนั้นพี่จะรู้เองว่าแข่งตอนว่านายกำลังเมาอากาศในชนบทนี่แล้วล่ะ
ฉันไหน
เฮ้ยพี่ดูนั่นสิครับ พวกลือเป็นใคร ว่าไม่เคยเจอมาก่อนเลย มาจากโกรฟสตรีท จากลอสซานโตส มีปัญหาอะไรไหม ใจเย็น มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก คนเราก็ต้องระวังตัวกันไว้บ้าง วูซิโม แต่เพื่อนๆเรียกกันว่าวูซี่ ซีเจ คาร์ลจอห์นสัน ไม่จับก็ไม่เป็นไร ที่นี่เราแข่งกันเพื่อเงินและรถ ผู้ชนะจะเป็นคนเลือก สตาร์ทรถของลือซะ เราจะไปกันแล้ว ขอให้โชคดี คาร์ลจอห์นสัน มีบางอย่างแปลกๆกับไอ้หมอเนี่ย ระวังตัวไว้ด้วยนะพี่ ได้เลย ระวังอยู่แล้ว ไปเลยครับ ไปเลย รถบ้านนี่แหละแรงที่สุดแล้ว ไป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  นั่นแหละ เยี่ยม <laughs> ที่สี่ เยี่ยม ที่สี่อยู่ครับ เยี่ยม โอเค คว่ำไปหนึ่งแล้ว เยี่ยม ไปไปไป คว่ำไปซะ 2คันแล้ว เยี่ยม ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันคว่ำเอง ก็เห็นอยู่ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โอเค ตรงไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่1ครับ เอ้า ปาฏิหาริย์ โอเค แค่ประคองรถไปให้ถึงเส้นชัยก็พอครับ งานนี้ เบาๆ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 ข้ามสะพาน โอเค เหยียบ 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 ไม่จำเป็นต้องเร็วครับ ไม่จำเป็นต้องเหยียบให้มิด ค่อยๆประคองรถไป ดี อย่างนั้นแหละครับ ยังที่1อยู่นะ เลี้ยวขวาโอเค ขวาเสร็จไปไหนต่อวะเอาเลี้ยวซ้ายโอเคครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเอ้ย <laughs> เลี้ยวโอเคตรงไปครับเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็ไปไหนอ๋อแล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เยี่ยม แล้วก็เลี้ยวขวาปะขวาปะโอเคขวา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  ออกมา ไอ้บ้ากูมาผิดทางปะเนี่ย โอเค เดี๋ยว ที่สองแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโดนแซงนุ่น โอ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยว ทำไมพวกมึงมาทางนี้เนี่ย โอเคที่สองครับตายแล้วตายแล้วสวยแล้ว โอเคไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจหนทางอีกยาวไกลเราอาจจะมีสิทธิ์ เรายังมีสิทธิ์อยู่ครับเรายังมีสิทธิ์อยู่ ที่สองตามไปเรื่อยๆครับใจเย็นครับ รอให้มันเสียหลักครับ <laughs> ถ้า มันไม่เสียหลักเราก็แพ้เอ้ากลับมาที่หนึ่งแล้วครับ ขาวจอห์นสันกลับมาที่หนึ่งแล้วแบบปาฏิหาริย์ครับแบบ เป็นไปได้ยังไง <laughs> แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้อยู่ดีๆก็ที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าชนอย่าชนอย่าชนเพื่อนอย่าชนไปไหนต่อครับโอเคลงเขาครับคราวนี้ โอเคขึ้นมาแล้วก็ลงครับลงไปครับค่อยๆลงครับ ห้ามถลายไถเถือกเด็ดขาดครับไปลงไปครับเบรกหน่อยครับเบรกหน่อยรู้จักคำว่าเบรกครับถ้ารู้จักคำว่าเบรกแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองครับโอเคไปเจอหนึ่งตัวตรงนี้เจอหนึ่งตัวตรงนี้ <laughs> เลี้ยวขึ้นข้างบนเพื่อนเลี้ยวขึ้นข้างบน คราวนี้ก็ขึ้นข้างบนขวาไปครับเจอหนึ่งดาวครับแต่ช่างมันครับ แล้วก็ เป็นไงครับนี่แหละคือทีเด็ดของรถบ้านครับรถบ้านของผมครับ <laughs> มันได้เปรียบตรงนี้แหละครับ มันคงที่ครับจะขึ้นเนินหรือลงเนินมันก็คงที่ครับรอบยังคงที่เหมือนเดิม รอบเท่าเดิมแรงบิดเท่าเดิมครับ ไม่มีแรงตกแน่นอนอย่ามาขวางทางสิเฮ้ยเพื่อนโอเคเหยียบไปครับยังที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ขาวจอห์นสันยังมาที่หนึ่งอยู่แล้วไปไหนต่อเลี้ยวซ้ายโอเคเลี้ยวซ้ายขึ้นตรงนี้ครับเบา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 มึงอย่าคว่ำดิ โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงอย่าคว่ำใจเย็น <laughs> ตรงไปตรงไปตรงไปเรายังที่หนึ่งอยู่ครับ อย่าให้ใครขึ้นมาแซงเราได้นะเอ้านี่เส้นชัยครับเส้นชัยเส้นชัยครับ ชัยชนะอันหอมหวานรอบเดียวจบไปเลย โอ้โห เย้
ลือขับรถได้มีสไตล์มากเลย และอัวไม่คิดว่าจะแพ้ให้กับชายที่พาตัวเองมาอยู่ท่ามกลาง คมหอกคมดาบ เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมเดิมพัน คือคุณจะเรียนรู้ได้เร็ว ถ้ามีตำรวจจี้ตูดคุณอยู่เนี่ย มันจะเยี่ยมมาก ถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะในบางครั้ง พวกตำรวจในพื้นที่ก็ไม่ชอบกีฬาของพวกเราสักเท่าไหร่เนี่ย
ขอบคุณมากที่แนะนำ
ถ้าลือมาทำธุระที่ซานเฟโร ลือก็โทรหาอัวด้วยละกัน เพราะบางทีเราอาจจะทำธุรกิจร่วมกันได้
ใช่ ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเนี่ย
อัวคิดว่านั่นเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เขาคอเคล็ดหรือเปล่าครับ <laughs> สนุกดีสนุกดีถ้าชนะนะครับ เป็นไงครับรถบ้านผม สุดยอดไหมล่ะ รถบ้านผมโคตรสุดยอดเลย แต่ว่าใน cutscene มันไม่ใช่รถคันนี้นี่ <laughs> โอ้ไปไป ทำภารกิจต่อเลยครับ โอ้ ให้ตายสิเพื่อน อะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ย ไอ้โง่ อะไร จะให้ผมทำอะไรอีกล่ะ โอ้ นี่คือที่ที่แกเคยอยู่สินะ นี่คือสิ่งที่แกตอบแทนในความเมตตาของฉันเหรอ แกสนใจส่วนเว้าส่วนโค้งของรถมากกว่าผู้หญิงจริงๆงั้นเหรอ คุณเป็นคนพูดเองนี่ มันแค่ธุรกิจเนี่ย ก็แค่นั้นเนี่ย แกเป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย ที่ฉันบอกว่ามันแค่ธุรกิจ ฉันหมายถึง ฉันรักแกมากเว้ย ไอ้โง่ไอ้ เมื่อฉันบอกว่าฉันไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว ฉันกำลังหมายถึง ฉันอยากอยู่กับแก
เดี๋ยวไม่คาทาลีน่า
ผมทำสิ่งนี้เพื่อเรา เพื่อผม แล้วก็คุณไง มันสายไปแล้ว ฉันไม่ได้รักแกอีกต่อไปแล้วคาว ฉันรักคนอื่นไปแล้ว โอเค อะไรนะ แล้วนี่มันบ้าอะไรกันอีกวะเนี่ย ฉันไม่สามารถเก็บความต้องการของฉันไว้ได้คาว ฉันต้องปลดปล่อยมันออกมา แล้วนั่นเป็นการปลดปล่อยที่ดีด้วย เหมือนตีหัวคนด้วยกระทะ ในขณะที่มันกำลังหลับอยู่เนี่ย นี่ไงคาว ผู้ชายคนใหม่ของฉัน แกอิจฉาหรือเปล่าล่ะ แกจะต่อสู้เพื่อฉันไหมคาว ผมขอผ่านแล้วกัน แกมันทั้งอิจฉาและขี้ขลาด ไปแข่งรถกันได้เลย อีนางบ้าเอ้ย แข่งรถ อีกแล้วเหรอ โอ้ย คาทาลีน่ามันเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> มาทุบรถกูทำไม โอ้ย แค่ถลอกกูไม่ว่าหรอก เดี๋ยวใช้น้ำยาวิเศษเช็ดก็หาย ทุกวันนี้มีขายเกลื่อนตลาด <laughs> แต่ถ้าบุบนี่เด้ บุบมันซ่อมยากนะ <laughs> อยากเข้าองค์เข้าอู่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอุตส่าห์ใช้ทางลัดนะเนี่ย ผมอุตส่าห์ใช้ทางลัดนะ โอ้ยากครับ ยากครับ ยากครับ ภารกิจนี้ยากอยู่ รถบ้านผมหายอ่ะทำไมไม่ให้รถบ้านผม เอารถบ้านผมกลับมานะ เอื้อเอื้อโดนชน โดนชน โอ้คันสีแดงนี่ของใครครับ เอ้ย เดี๋ยว มึงเลยโค้ง เอาจอสันมึงเลยโค้งเพื่อน ใจเย็นใจเย็น รถคันนี้มันถลายครับ ต้องขับ ค่อยๆขับครับ โอ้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  โอ้ โอเค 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 แล้วก็เลี้ยวตามมันไป ตามมันไป รักษาระยะห่างไว้ให้ได้ โอเค เลี้ยวตามมันไป เอ้า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่าเลื่อนสิ โอเค ที่สองก็ยังดี ที่สองไป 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 นั่นแหละ เหยียบ เหยียบ เหยียบเลย ซีเจ มึงเหยียบไป เยี่ยม เหยียบไปเลย จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละเป็นของเรา ใช่ ใช่ ยังเป็นของเราอยู่ <laughs> ยังเป็นของเราอยู่ โอเค เราที่หนึ่งอยู่ เราที่หนึ่งอยู่ ตรงนี้ เดี๋ยว เลี้ยว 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 เลี้ยวอีก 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 ใช่ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าให้มันขึ้น อย่าให้มันขึ้น โอ้ยบาย มันขึ้นไปแล้ว คันสีแดงคันนี้ทำไมมัน อุ๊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  โอ้ ทำไมมันเร็วจังเลย คันสีแดงคันเนี้ย ฮะ ไป ไป ไปครับ โอเค กลับมาที่หนึ่งแล้วนะ เยี่ยม นั่นแหละ ดี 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 ตรงนี้ ตรงนี้ เบาครับ เบา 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 <laughs> ซ้ายไป อุ้ย ทำไมเรารู้สึกว่าทุลักทุเลจังเลยครับ <laughs> ทุลักทุเลเพราะรถมันลื่นอ่ะ คันนี้มันลื่น โอ้ย ใครเอาซุปเปอร์คาร์มาแข่งใน สถานที่แบบนี้เนี่ย มึงต้องเอารถแบบ รถที่มันยึดเกาะดีก่อนนี้ <laughs> มันพยายามจะแซงขึ้นเราแซงเราขึ้นให้ได้นะ คันเมื่อกี้ ไป เหยียบต่อ เหยียบต่อ กันชนท้ายหลุดแล้วเด้อ เหยียบต่อเพื่อน อย่าให้มันขึ้นแซงเราได้เพื่อน มันขี้เกียจเริ่มใหม่ ไม่ใช่อะไร ขี้เกียจเริ่มใหม่ ไป ต่อไป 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 เลี้ยวไหน เลี้ยวไหน โอเค โอเค ตรงไปอยู่นะ <laughs> ลงเนินเหรอ อู้ ใจเย็น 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 ใจเย็นเลย เลี้ยงพวงมาลัยไว้ โอเค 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 ดีเลย ตรงไป นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นชัยชนะหรือเปล่าที่อยู่ตรงหน้า เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค โอเค เข้าไป เกือบไม่ผ่านนะเนี่ย แกเล่นโกงอ่ะ การขับรถเก่งกว่ามันไม่ใช่การโกงนะเจ๊ แกคิดว่าแกฉลาดสินะ แต่แกพลาดจุดสำคัญไปเนี่ย เขาไม่ได้แค่ขับรถเก่ง แต่เขาทำให้ฉันพอใจเป็นอย่างมากเลย แกอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมล่ะไอ้โง่ ไม่ ผมไม่พูดอะไรน่าจะดีกว่าเนอะ แล้วนี่เจ๊จะจ่ายด้วยอะไร เงิน หรือรถ แบบนั้นแหละ ลาก่อนคุณคาร์ลจอห์นสัน ฉันจะไม่มีวันคิดถึงแกอีกเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรเนี่ย มันคือโรงรถในซานเฟียโร พวกเราต้องใช้รถนะ พวกเราจะไปลิเบอร์ตี้ซิตี้ ลิเบอร์ตี้ซิตี้เหรอ เออ ขอให้โชคดีแล้วกัน แน่นอนคาร์ล ก็ไปสิ โอเค ผมไม่คิดถึงคุณหรอกนะ ลาก่อน โอเคครับ ภารกิจเสร็จสิ้น เออ โชคดี กูไม่เชื่อหรอกว่ามึงใหญ่กว่ากูอะ <laughs> โอเคครับ ภารกิจเสร็จสิ้น นี่คือเส้นชัยใช่ไหมสีขาวเนี่ย นี่คืออะไรครับ โรงซ่อมเหรอ หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ลงมาปิด part กันดีกว่า อ้าว ใครโทรมา ว่าไงคุณคาร์ลจอห์นสัน ตอนเนี้ยฉันมีของที่นายกำลังตามหาอยู่นะ พืชสีเขียวที่อยู่บนหลังเขาน่ะ มาเอามันไปสิ แล้วก็ระวังคนดักฟังด้วยล่ะ อ๋อ โทษที โทษที ฉันโทรผิดนะ ฉันโทรผิดนะ ฉันไม่รู้จักนายเลย อือฮึ เพื่อนเราโทรมาเลยครับ ตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไป part หน้าแล้วกัน นะ ตี 5แล้วปิด part ครับ ปิด part ครับพระจันทร์ซ้ายหน่อย โอเค นี่พ่อหนุ่มชาวไร่ ครับ จอนชาวไร่ ไม่ใช่ดิ เออ ข่าวชาวไร่ นี่ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ถ้าสนุก ถ้าชอบก็รบกวนกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลย โอเค part ต่อไปผมจะไปหาเพื่อนเราครับ เราจะแวะไปดูฟาร์มกัญชง <laughs> เออ เราจะแวะไปดูฟาร์มกัญชง โอเค ไปจริงแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแวะดูฟาร์มกัญชงกัน <laughs> อ่ะขึ้นรถเพื่อน ไปโรงซ่อมรถไม่มีเหรอแถวเนี้ย แดดเริ่มออกแล้วแสบตา ไปทางไหนล่ะ ทางนี้ปะ อ่ะน่าจะทางนี้แหละครับไม่รู้มั่ว